Jaecoo J5 EV นี่คือรถที่สร้างความตื่นตะลึงและร้อนแรงที่สุดในตลาดเมืองไทยณเวลานี้นะครับ ด้วยการเปิดตัว 2 รุ่นย่อยครับ 549,000 บาทสำหรับรุ่น Dynamic เริ่มต้น และตัวท็อปสุดที่คุณเห็นอยู่นี่ 599,000 บาท เรียกว่าเป็นราคาที่โอ้โห กระชากวิญญาณกันเลยทีเดียวนะครับ ขับขี่เป็นยังไง ตรงไหนน่าสนใจ ตรงไหนต้องระวัง ไปดูกัน บอกไว้ก่อนเลยครับ อยากมาขับแบบผมมาได้นี่นะ Mega Auto นะ เป็นตัวแทนจำหน่ายของ Omoda and Jaecoo นะครับ ก็มาติดต่อได้นะ บอกไว้ตรงนี้ ผมก็ยืมเข้ามาเหมือนกัน นี่กุญแจหน้าตาเป็นแบบนี้ก็ดูดีเบา แล้วถ้าเราเดินออกห่างตัวรถปุ๊บ รถล็อกทันที เราเดินเข้าไปใกล้ อ้าว อ้าว ติด เห็นไหมก็ประมาณนี้นะครับ เล่าเรื่องของสเปคกันก่อน สเปคคือมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้านะครับกำลังสูงสุด 211 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 288 นิวตันเมตร เรียกว่าพละกำลังแบบนี้เท่ากับเครื่องยนต์เกือบ 3 ลิตรเลยนะ แต่ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับ แบตเตอรี่ 58.9 กิโลวัตต์อาวิ่งได้ระยะทางไกลสุด 400 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP เราอิง WLTP เพราะค่อนข้างใกล้เคียงความเป็นจริง ถ้าเป็น NEDC เนี่ยเขาเคลมที่ประมาณ 461 กิโลเมตรนะครับ นี่ อันนี้คือตัวสเปคที่คุณจำเป็นต้องรู้ และถ้าชาร์จ DC ไวสุดคือ 80 กิโลวัตต์นะครับ ก็ถือว่าไวเลยล่ะ ใช้เวลา 45 นาทีชาร์จเต็ม ก็คือถ้า 10 ถึง 80 เนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่แนะนำให้ชาร์จจนเต็มนะ ชาร์จจนเต็มให้ใช้ชุดชาร์จ wall charge ที่บ้านนะครับ คู่เปรียบเทียบแน่นอนครับ ทุกคนจะเพ่งเล็งไปที่ V23 เป็นหลักเลยก็ว่าได้นะครับไก่ตัวหนึ่งคือตัว Omoda C5 นะครับ ก็เป็นพี่น้องร่วมค่ายกันนั่นแหละนะครับ ตัวนี้เหล็ก V23 เนี่ยเป็นตัวพลาสติก composite ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้ยังไงก็ต้องเป็นพลาสติกเพื่อลดแรงปะทะเวลาเกิดการชนนะครับสำหรับเจ้าตัว J5 J5 นี่ถือว่าเป็นไซส์เนี่ยบอกเลยว่าผมบอกว่าเป็น B แต่เป็น B แบบเต็มๆในราคา A class อะ B ที่ว่าเนี่ยก็คือ B segment B segment เนี่ยแต่ไซส์อะไม่เล็กนะ บอกเลยได้รถไซส์ใหญ่อย่างนี้ในราคา 599,000 บาทนี่ถือว่า โอ้โห ยังไม่เคยเห็นราคาแบบนี้ในเมืองไทย และที่สำคัญคือราคาแบบนี้กลายเป็นข้อถกเถียงกันว่า เขาบอกว่าตอนเปิดตัวเนี่ยมีโปรโมชั่นแค่ 1,000 คัน แต่ปัจจุบันเนี้ยยอดขายเนี่ยทะลุไประดับ 5,000 คันแล้วนะครับ ยอดจองไม่ใช่ยอดขาย ยอดส่งมอบเขาบอกแล้วว่าส่งมอบไป 1,200 คัน และทยอยส่งมอบมาเรื่อยๆนะครับ ก็ โอ้โห แล้วจะขายไปถึงเมื่อไหร่ เขาบอกว่าขายถึงวันที่ 30 กันยายนนี้ แต่หลังจาก 30 กันยาเนี่ย จะเป็นอย่างไร ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการออกมานะครับ ตัวนี้ตอนที่ประกาศณเวลานี้ยังแถม wall charge อยู่ แถมฟรีประกันภัยชั้น 1 อยู่นะครับ ก็ลองดู หลังวันที่ 1หลังวันเดี๋ยววันที่ 1 ตุลาจะรู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมณวันที่ผมอัดคลิปเนี่ย เรายังไม่รู้จริงๆนะครับ เพราะยังไม่ถึงวันที่ 1 ตุลาคม ว่าจะยังคงยืนยันราคานี้อยู่หรือเปล่า เพราะว่าถ้าราคาตาม Eco Car เนี่ยเขาประกาศไว้ที่ 679,000 บาทสำหรับตัวรุ่นท็อปสุดนะครับอ่ะมาดูกันต่อได้อะไรยังไงบ้างล้อและยางได้ 23555 R18 อันนี้ยางถูก ขอบ 18 นี่ยางถูกเลยเปลี่ยน 4 เส้นเนี่ยผมบอกเลยใช้เงินแค่หมื่นต้นๆหลักหมื่นต้นอ่ะเอาดีๆก็ 20,000 อยู่สบายๆนะครับอยู่ที่ว่าจะเลือกยางยี่ห้ออะไรอย่างไรนะครับดีไซน์สวยอยู่แล้วเชื่อว่าทุกคนรู้ผมชอบดีไซน์เนี่ยทรงได้แรงบันดาลใจมาจากอังกฤษนะครับ จากแบรนด์อังกฤษดีกว่าอ่ะฝาท้ายไฟฟ้า 590,000 ได้ฝาท้ายไฟฟ้า คุณดูนี่พื้นที่เก็บของไม่มียางอะไหล่นะครับนี่ก็ใหญ่นะพื้นที่ตรงด้านหลังเนี่ยนี่ให้ดูผมเข้ามานั่งได้สบายๆแบบนี้นี่นะครับนะโอ้มีไมค์มีตัวนี้ด้วย เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินก็เอาไปตั้งวางไว้ปลอดภัยสไตล์รถยุโรปสมัยก่อนเลยนะครับนี่โอ้โหดีไซน์เชื่อว่าหลายคนชอบเอาไปแต่งเอาไปทำอะไรต่อมีอะไรได้อีกเยอะนะครับพามาดูภายในห้องโดยสารครับประตูเปิดกว้างนะกว้างเข้าง่ายหัวไม่ชนนี่สบายสบายอ่ะอย่างนี้คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านหรือคนที่มีผู้ป่วยไม่ใช่ผู้ป่วยผู้สูงวัยนะครับดูแลคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่เข้าได้สบายๆความสูงไม่สูงมากจนเกินไปนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถก้าวขึ้นได้นะนี่พื้นที่ B แต่เหลือเป็นฝ่ามือหัวเหลือเป็นฝ่ามือผมสูง173เซนติเมตรนะครับน้ำหนักคือ70ไม่ถึง70 67นะครับเบาะอันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างจมไปนิดนึงจมแบบลงไปลึกหน่อยนะครับแต่ตรงเนี้ยรับกับขารับเลยรับดีเลยล่ะนะครับตัวหนังนี่เจาะรูด้วยโอ้โหมาดีนะครับมีช่องแอร์หลังมีในส่วนของตัว ที่ชาร์จอันเดียว แต่อันนี้พลาสติกเกรดยังไม่ค่อยเท่าไหร่ เกรดยังไม่ได้ แต่หนังเกรดดีการตัดเย็บดี ฝีมือดีนี่590,000ตัดเย็บอย่างนี้ โอ้โห เนียนดีนะครับ ได้หลังคา panoramic glass roof นะ ตัวนี้ก็มีม่านไม่ร้อนนะครับ ส่วนทางด้านหน้าครับ แผงข้าง อันนี้ดีนะ นี่เป็นวัสดุที่เป็น soft touch นะครับ จับแล้วนุ่ม มือเปิดดู high ตัวนี้ก็พลาสติกเกรดกลางๆนะครับ ถือว่าดีเลย ถ้ามองถึง 590,000อ่ะ โห นี่เรียกว่าคุ้มนะครับ ภายในห้องโดยสารครับ แนะนำซื้อตัวท็อปครับ เพราะว่าตัวท็อปเนี่ย คุณจะได้จอ 12.3 นิ้ว ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นได้จอแค่ 9 นิ้วนะครับ เล็กกว่ากัน แล้วก็ตัวฟังก์ชันเกี่ยวกับระบบเสริมความปลอดภัยทั้งหลายแหล่นะครับ ไม่ได้นะ ตัวเริ่มต้นเนี่ย ADAS ได้แค่ธรรมดาเลยไม่มีไม่ตัวเนี้ยตัวท็อปสุดได้ ADAS ชุดใหญ่เลยนะครับ Lane Keep Lane Depart Blind Spot Monitor RCTA Front Collision Warning แล้วก็ช่วยเบรกฉุกเฉิน มีเรียกว่ามากัน 10 กว่ารายการ กล้องมองรอบคัน 360 องศา แล้วก็มองใต้พื้นได้ด้วย 540 องศา อยู่ใน Mercedes คันละ 4-5 ล้าน นี่มาอยู่ใน 590,000โอ้โห ไอตัวกล้องมองใต้พื้นเนี่ย โอ้โห มาครบมาเต็มนะครับ นี่ หนังนะ590,000หนังนะ นี่หนังนะ ไม่ใช่ยูนิเทนนะ หนัง พวงมาลัย multifunction touch ตัวนี้ touch เส้นเดียวกันใช้งานง่ายนะครับ หน้าจอฟังก์ชันต่างๆ ใช้ง่าย ตัวอักษรใหญ่ดูดีและเป็นภาษาไทยนะครับอ่ะลืมไปว่าวิธีติดเครื่องก็แค่เรากดเท้ากดนะครับ จริงๆเข้ามาเนี่ยตัวรถ on และระบบ on เหมือนเราเปิดสวิตช์ on นะครับ แต่จะยังขับเคลื่อนไม่ได้ ต้องเหยียบเบรกก่อนถึงจะขับเคลื่อนได้ ได้ wireless charger นะครับ ชาร์จได้จริงไหมอ่ะให้ดูปั๊บวาง มา พี่น้อง พี่น้องอย่าทำผมไขหน้า พี่น้อง นี่ อ่ะโอเคฮะชาร์จนะ อันนี้ชาร์จแล้วจริง ๆนะครับ ตัวเบาะอ่ะตัวเบาะนะ <coughs> ตัวเบาะนั่ง ขออนุญาตเล่าแบบนี้ เบาะใหญ่มาก คนที่ตัวใหญ่กว่าผมนั่งได้สบายๆ จมเหมือนกันดีไซน์เบาะของตัวคนขับก็ค่อนข้างจมถ้าคนตัวใหญ่เนี่ยถือว่าจะนั่งสบายสำหรับคนตัวเล็กผมมองว่าจมไปนิดนึงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราปรับได้ เราเป็นเบาะไฟฟ้าด้วย 599 ได้เบาะไฟฟ้า ครับพี่น้องเนี่ยถ้าคนตัวเล็กก็นี่แค่ปรับเบาะให้สูงขึ้น จบแล้ว แต่สำหรับผมอะผมชอบแบบเตี้ยๆหน่อยนะครับอ่ะมันให้ความรู้สึกที่เป็นสปอร์ตนะครับแอร์เย็น เพลงดัง ช่องแอร์ดีไซน์ดี ภายในนี่ งานละเอียดงานเนียนตัวนี้งานดี เนี่ยอยู่อย่างนี้ผมชอบนะ จริงๆผมเป็นคนชอบ piano black สีดำแบบนี้ดี เพียงแต่ว่าถ้ามาอยู่แถวๆเนี้ยเราขับกลางแดดบางทีบางเหลี่ยมมันจะเด้งเข้าตา แต่ตรงเนี้ยมันน้อยไม่เข้าตาแล้วนะครับ จะไม่ค่อยเข้าตาอยู่ตรงนี้ก็ไม่สะท้อนโดนตาดีงาม นี่ ไฟขาวไฟขาว โอ้โห มันต้องอย่างนี้ นะ เห็นไหมอ่ะ สลูปไฟฟ้า โอ้ยตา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 ยครบขนาดนี้ ครบขนาดนี้นะพี่น้อง เป็นก๊าซซูปเปิดไม่ได้นะครับ ดีแล้วที่เปิดไม่ได้ ผมบอกเลย ถ้าเปิดได้เป็นซันรูฟอะเดี๋ยวก็รั่ว การันตีทุกคัน ผมอะเพราะอะไร เพราะผมอะทุกคัน ผมยังไงต้องมีหลังคาซันรูฟรั่วทุกคัน แต่เป็น10ปีเป็น10ปีกว่าจะรั่วนะครับ อย่างนี้ก็อุ่นใจ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะรั่วนะครับ พร้อมแล้วไป ขับขี่กันครับ ก็ตามธรรมเนียมเนาะสารภาพกันจริงๆว่าเราก็ขับแล้วแหละนะครับตำแหน่งของพวงมาลัยผมไม่ชอบมันสูงไปนะครับอ้าวสูงแล้วทำไมไม่ปรับล่ะ จะมาบ่นทำไมฮะนี่สูงก็ปรับดิปรับครับปรับแล้วชอบแล้วตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งประมาณตรงนี้อันนี้ดีปรับได้ไม่ปรับไปขับขี่บอกเลยครับว่าพละกำลังมาแรงมากๆเดี๋ยวนี่ออกตัวให้ดู211เชื่อเลยว่ามันแรงจริงมันเป็นตัวเลขจริงเพราะอะไรดูเนี่ยดึงอ่ะออกเอียดด้วยฮะรถพอช่วงความเร็วประมาณ30อ่ะได้ยินเสียงล้อหมุนได้ยินเสียงล้อป่ะเอียดเลยนะเมื่อกี้เนี้ยคือต้องออกตัวปุ๊บแล้วอีกทีเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีเดี๋ยวลองอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้เมื่อกี้นี่ต้องเบรกเพราะว่ามันเป็นจังหวะทางโค้งเราไม่อยากขับแรงๆมากนะครับไป3 2 1นี่อยู่ mode ธรรมดานะไปนี่มีล้อฟรี56โอ้ผมถอนแล้วผมเสียวไม่ใช่อะไรคือตรงนี้เป็นโซนหมู่บ้านครับจะค่อนข้างเป็นพื้นที่ปิดนะครับก็ไม่อยากขับแรงมากนะครับเอาพอดีพอดีพวงมาลัยปรับหนืดได้นะครับมีหนืดมากคือมีหนืดกับมีเบาตอนนี้ผมปรับไว้หนืดนะครับ mode การขับขี่ก็มี mode สปอร์ตกับ mode ประหยัดนะช่วงล่างอ่ะด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson strut ด้านหลังเป็น multi-link มาโทนนุ่มเกาะถนนดีดีแบบนี่เข้าโค้งความเร็วประมาณ40ดูการโยนตัวนิดเดียวคือประทับใจ เนี่ย มาเร็วๆแรงๆนี่ แต่ถามว่าเนี่ยถ้ากดแรงๆอย่างเงี้ยมีแกว่งบ้างไหมนิดนึงมีจังหวะแบบแฟบ แบบ พอแรงบิดมันเยอะอะ แล้วมันเป็นทางโค้งเราพวงมาลัยไม่ตรงอะมันก็จะมี ออกนิดนึง นะครับเนี่ย แต่ไม่ใช่ control ไม่อยู่นะระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนี้เอาอยู่นะ นี่พอรถ ช่วงล่างเซตไว้ในโทนนุ่มเห็นไหมครับ นี่ความเร็วประมาณ 88 แล้ว 95 96 100 เบรก อ่ะต้องทำความคุ้นเคยกันหน่อยสำหรับเบรกเบรกลึกนะเบรกต้องกดเยอะกดหนักนะครับกดลงไปลึก แต่ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับนี่ทางเนี่ยค่อนข้างโค้ง สวอปไป โค้งไปโค้งมานะครับนี่ แบบนี้ นี่ พวงมาลัยแม่นยำดี ว้าวเจอลูกระนาดลูดไปเลยครับ ลูดด้วยความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เห็นตัวผมใช่ไหมขยับแต่ไม่ใช่ปัญหาเลย ไม่ได้แบบกระเด้งหรือว่ากระแทกแบบโอ้อะไรขนาดนั้น มาดูถนนประมาณนี้แล้วดูรัศมีวงเลี้ยวนะครับ ถนนเนี่ย ดูครับ2เลนแต่เป็นเลนกว้างๆ2เลน กลับรถได้ รัศมีวงเลี้ยวแคบมาก โอ้โห นี่มาเข้าโค้งให้ดูอีกทีรถมาโทนนุ่มนะ ไม่ได้ มีถามว่ามีการโยนไหมเวลาเข้าโค้งแรงๆโยน แต่ไม่ได้โยนแบบโอ้อย่างนี้ไม่ใช่นี่โยนตามมาตรฐานตามความเร็วของเราอยู่ในการควบคุมได้แบบ อุ่นใจครับ อย่างเงี้ยเนี่ย นี่มีแรงเหวี่ยงมี จะถามว่าดีไหมดียิ่งมองไปที่ค่าตัวโหโคตรคุ้มเลยได้ขนาดนี้ นะครับ เนี่ย คือแน่นอนว่าถ้าเทียบกับซีดานอะยังไงซีดานมันให้ความรู้สึกที่เกาะมากกว่าตัวนี้ด้วยรถที่เป็นทรงสูงยังไงก็ให้ความรู้สึกที่โยนตัวมากกว่านะครับ จะประมาณนี้ครับนี่ไป เห็นไหม นี่100แล้วนะความเร็วนี่โค้งนะ เห็นไหมครับ โค้งนะความเร็วเป็น100นะ เนี่ยแล้วขึ้นง่ายขึ้นไวตอบสนองทันใจดีมากสำหรับคนที่คิดจะเล่นรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกผมแนะนำได้คันนี้ ไปทดลองใช้กันดูก่อน 200 แรงม้า โอ้โห คุณได้รถไซส์ที่เป็น B segment ไซส์ใหญ่ในราคาแบบ ย่อมเยาอ่ะ เนี่ย โอ้โห ราคาแค่นี้ 599 ครับ เนี่ย อ่ะ ถอยหลัง กล้องมองรอบคัน พอเข้ามาในจุดที่เซ็นเซอร์เขาจับได้ เห็นป่าว่ามีรั้วมีอะไรเงี้ยเขาขึ้นมาเลยนะ แล้วนี่ดู พอถอยหลังกล้องชัดด้วย โอ้โห ชัดเลย ช่วงล่างแบบนี้ผมเรียกว่าทรงตัวดีนะครับ บริการหลังการขายเป็นยังไง ก็ขออนุญาตเล่าแบบนี้แล้วกันนะครับว่า เอาตรงๆ แบรนด์เพิ่งมาใหม่ เรายังไม่รู้ แต่ถ้าดูจากบรรดา dealer ที่เข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยครับ ก็เป็น dealer ชั้นนำของประเทศไทยนะครับ เบอร์ต้นๆทั้งนั้นนะครับ รวมไปถึง ทีมผู้บริหารก็เป็น ผู้บริหารเก่าจากแบรนด์ ยุโรปที่เข้ามาทำเพราะฉะนั้นก็จะรู้จัก pain point ของประเทศไทย และมีเคสที่ต้องได้รับการดูแล เกิดขึ้นแล้วสำหรับเจ้าตัว J5 ก็ได้รับคำชมว่าแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วดีแต่ในระยะยาวเรายังไม่รู้นะครับ แต่ถ้าถามผมว่าตัวรถดีไหมดีครับซื้อได้เลยนะครับกับราคาตรงนี้แต่แน่นอนคุณอาจจะต้องรอ V23 เปิดราคาก่อนว่าเท่าไหร่อย่างไรอะไรอย่างนี้อ่ะอันนั้นก็แล้วแต่ ความชอบแต่ถ้าถามผมนะ รูปลักษณ์ภายนอกโดนสมรรถนะตรงเนี้ย 590,000 บนพื้นฐานของราคา 590,000 มองไปที่รถ ที่ขายอยู่ในประเทศไทยนะเวลานี้ อ่ะผมใช้คำว่า best in class ได้บนพื้นฐานของคำว่า 590,000 นะครับ แล้วถ้าตัวเริ่มต้น 540,000 ช่วงล่างเซ็ตเหมือนกันแบบนี้โอ้โหก็ best in class อีกเช่นเดียวกัน นะคือต้องได้มาลองขับกันก่อนมาลองขับกันดูนะครับว่าขับแล้วเป็นอย่างไรถูกใจหรือไม่นะครับ นะ แต่สำหรับผมอะผมบอกเลยว่า โอ้โหช่วงล่างได้ feel ได้ความรู้สึกแบบนี้นะ มันโอเคเลยกับ 590,000 มาโทนนุ่มหน่อย คนที่ เป็นรถคันแรก แนะนำใช้ได้อยากลองใช้ EV ได้ความรู้สึกที่โอเคคันแรก ครั้งแรกเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยคือ EV พัฒนามาถึงจุดที่ ทำราคาได้เท่ากับรถยนต์ที่ใช้น้ำมัน แล้วก็ผมก็จะพูด หลายๆ ครั้งหลายๆ คันด้วยว่า EV เนี่ยถ้าคุณใช้ในลักษณะของการ เหมือนโทรศัพท์มือถือ แน่นอน คือใช้แล้วทิ้ง ใช้แล้วไม่ต้องหวังมูลค่าราคาขายต่อ ให้ดูว่าคุณใช้รถเยอะแค่ไหน ถ้าคุณใช้รถปีละ 40,000 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ บอกเลยว่าคุณซื้อได้เลย คุ้มค่าแน่นอน นะครับ 40,000 กิโลเมตรขึ้นไป ก็คือง่ายๆว่า 3 เดือน10,000โลอ่ะ คือคุณขับรถวันหนึ่งเป็น 200 โลอ่ะ ยังไงซะคุ้ม เพราะว่า ประหยัดคุณจะประหยัดค่าน้ำมันไปปีละประมาณ 160,000 บาท นะครับ ประหยัดค่าน้ำมันไป ถ้ากิโลเมตรละ 4 บาทนะ ขึ้นอยู่ว่าคุณใช้รถอะไรอยู่ กิโลเมตรละ 3 บาท อ่ะ ตีกลมๆมากิโลเมตรละ 3 บาทละกัน ประหยัดไปกิโลเมตรละ 3 บาท ก็เท่ากับว่าคุณประหยัดได้ ปีละ 120,000 บาทนะครับ 5 ปีคือ 600,000 คุณประหยัดไป 600,000 แล้ว 5 ปี คุ้มไหมกับรถราคา 600,000 ราคา 590,000 คุ้ม อันนี้หักค่าไฟเรียบร้อย นะครับ ในส่วนของค่าบำรุงดูแลรักษารถไฟฟ้าต่ำกว่า รถที่ใช้เครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับ อ่ะ ก็นี่คำนวณให้คร่าวๆ ถ้าคุณใช้รถเยอะนะ ผมบอกตรงนี้ใช้รถเยอะ เพราะอะไรทำไมเราถึงบอกว่า 5 ปี ง่ายๆครับ รถคันนี้รับประกัน 200,000 กิโลเมตรนะครับ รับประกัน 8 ปีหรือ 200,000 กิโลเมตร ก็คุณใช้ไปสิ ใช้ไปเลย ใช้ไปเลย 160,000 กิโลเมตร อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ทุกอย่างยังอยู่ในการรับประกันทั้งหมด ทั้ง 5 ปี ทั้ง 8 เห็นไหมครับเพราะคุณใช้แค่ 5 ปี ยังไงก็อยู่สบายๆ ไม่ต้องกังวล นะครับ นี่ การเข้าโค้งโหชอบเลยอ่ะ คือพวงมาลัยอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองปรับพวงมาลัยเป็น ดูสิอยู่ไหน เอ๊ะเป็นนุ่มนวล อ่ะ ไปครับ โห พอปรับเป็นนุ่มปุ๊บเบาเลย เบาเลยอ่ะ อันเนี้ยถ้าปรับเป็นนุ่มเนี่ย คุณผู้หญิงชอบ ผมบอกงี้ อ่ะ เดี๋ยวนี่ โหเบาเลยอ่ะ เบาจริง แต่ไม่ไวมาก ไม่ไวมาก ไม่ไวเท่า V23 V23 ไวกว่า นะครับ นี่ อันนี้เบามือเลย อันนี้คุณผู้หญิงจะชอบ ผมจะไม่ชอบนะครับ ผมจะชอบ mode สปอร์ตมากกว่า นะครับ โอ้ย กระแทกเนิน เฮ้ย แต่ไม่ปั้งอ่ะ ไม่ปักอ่ะ โอ้โห อ่ะ บทสรุปส่งท้าย สั้นๆ ง่ายๆ ซื้อได้ครับ เนี่ยแรงบิดมันเยอะมาก โอ้ โอ้โห นี่ผมอยู่ใน mode normal นะ ผมยังไม่ได้ใช้ mode สปอร์ตด้วยซ้ำนะครับ โอ้โหยังออกตัวได้อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย โห เฮ้ย ดีกว่าที่คาดเอาไว้ครับ ชอบกว่าที่คาด คือถ้าคุณชอบช่วงล่างนุ่มๆอ่ะ ยังไงซะ คันนี้โดนกันแน่นอนนะครับ โอ้ ดูรัศมีวงเลี้ยว โอ้ย ไม่อยากเปรียบเทียบเห็นเอาแคบกว่ายาริสอีก ไปครับ 80 90 100อ่ะ นี่ความเร็วประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ นิ่งดีนะ เสียงลมมาที่ 120 110 มา เสียงยางบนถนนมี นะครับ แต่ไม่เยอะมาก มี แต่อยู่ในจุดที่รับได้แหละ เนาะ เนี่ย ไปครับ เสียงพวกนี้เมื่อกี้เนี้ยตุ้งนุ่งตุ้งนุ่งนี่คือเสียงเตือนนะ เตือนการออกนอกเลนนะครับ ไปครับ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โห ถ้าความเร็ว100ประมาณ100บวกอ่ะ100บวกแล้วเจอเนิน เจอเนี่ยมีแฟบนิดนึง มีแบบขยับนิดนึง นิดเดียว เดี๋ยวรอดูตอนลงเนิน อยู่มือซ้ายนะสำหรับไฟเลี้ยวนะครับ ไปครับ ก็ถ้าถามว่า เกาะ ผมชอบ V23 มากกว่า ในเรื่องของการเกาะถนนอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ ถ้าอยากให้เกาะเอาตรงๆนะ เปลี่ยนยางชุดหนึ่งจบ นะ ผมว่าอันนี้ในมุมผมคำแนะนำคือเปลี่ยนยางสักชุดหนึ่ง ใช้ยางนะ นั่นแหละ Bridgestone Michelin คุณจะเห็นความแตกต่างเลย นะครับ ในเรื่องของการเกาะถนนที่ผมว่า อันนี้เดานะเดา อ่ะถ้าออกนอกเลนพวงมาลัยสั่น นะครับ ภาพรวมการขับขี่ถือว่าเป็นรถที่ขับง่าย ขับสบายครับ ย้ำกันตรงนี้อีกที ถ้าอยากมาลองแบบที่ผมขับอย่างเงี้ย มาลองได้เลยนะ ทำนัดเข้ามาติดต่อนี่แหละ โอโมด้าเจคูติวานนท์ นะครับ แบบนี้เลย แบบที่ผมทำเนี่ย อย่างเงี้ยเขาก็จะมีลองทำนัดดูนะครับ มาได้มาได้มาได้ เบรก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  คือ ด้วยราคาค่าตัวแบบนี้แถม wall charge รับประกัน แล้วก็ประกันภัยฟรี1 ปีเฉพาะส่วนของแถมเนี่ย ก็ ต้องมี 40,000 แหละ เกือบ 40,000 แหละ เฉพาะส่วนของแถมเนี่ย และราคา 599 อย่างเงี้ยโอ้โห บทสรุปสุดท้ายจริงๆ นะครับถามว่ามีตรงไหนที่ น่าห่วงน่ากังวลอีกไหมนะครับ เจอ10 ล้อเจอ10 ล้อจี้ตูดเจอ10 ล้อจี้ตูดเมื่อกี้ จี้ตูดเปลี่ยนเลน เรื่องของการป้องกันเสียงอะไรก็ดีนะครับ เท่าที่ดูจากตรงนี้ก็คือ โดยตัว Product เองไม่มีจุดไหนที่ผมรู้สึกคลางแคลงใจ นะครับ เพราะราคาค่าตัว 599 แบบนี้ก็จะมีแค่เรื่องของการบริการหลังการขายที่เรายังไม่รู้ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คือต้องรอดูกันยาวๆสักนิดหนึ่งนะ ในแง่ของตัวรถเองขับได้ ดีกว่าที่เราคาดเอาไว้ นะครับแรง ช่วงล่างมาโทนนุ่ม ถ้าความเร็วสูงๆอ่ะมี ไม่ถึงกับนิ่งมากแต่ก็ไม่ได้ลอยหรือโยนโยอะไรขนาดนั้นนะครับเข้าโค้งดี นะครับพวงมาลัยเบา ตอบสนองทันใจ ครับกับราคา 590,000 Best in Class และสำหรับใครที่อยากลอง ใช้รถไฟฟ้าคันแรกนี่คือหนึ่งในคันที่ผมแนะนำ นะครับคันนี้ลองได้เลยนะครับมาลองใช้กันได้รูปร่างรูปทรงอะไรอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ความถูกใจถูกจริตนะครับถ้า คิดว่าใช่ ก็ทดลองซื้อหาไป ใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับก็ลองมาดูกันได้กับราคาประมาณนี้นะครับคือ โอ้ เบรก ลืมพูดเรื่องเบรก นี่ เบรกลึกนะเบรกลึกต้องทำความเข้าใจกันสักนิดนึงยังไงเผื่อระยะไว้หน่อยคนที่ไม่คุ้นเคย กับรถไฟฟ้าหรือ เบรกใช้รถยุโรปมาบ่อยๆอาจจะ ต้องทำความคุ้นเคยสักหน่อยหนึ่งนะครับเบรกจะค่อนข้างต้องกดลึกหน่อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ มีคำแนะนำติชมอะไรบอกกันมาได้ครับ ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ อัตราการสิ้นเปลืองครับ จากที่ผมขับมาเมื่อกี้นะทั้งหมดที่มีกดอัดแรงๆด้วยเนี่ยนะ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 13.2 กิโลวัตต์ต่อระยะทาง 100 กิโลเมตร ถือว่าประหยัดมากเลยนะ เพราะ ค่าเฉลี่ยทั่วไปอ่ะ อยู่ประมาณ 17 อันนี้เหมือนค่ามีนอ่ะ 17 คันนี้ทำได้ 13 โห เรียกว่าใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้ตามการแสดงผลบนหน้าจอนะ โหเลยอ่ะ ได้แต่ร้องว่าโห เฮ้ย แจ๋วว่ะ สุดท้ายจริงๆ หลายสุดท้ายแล้วรอบนี้ เดี๋ยวพาขึ้นเนินสูงๆ นี่ฮะ เนินสูงมาก สูงขนาดไหน นี่ สูงเท่าหลังคารถอ่ะ นี่เป็นเนินนะ ขึ้นแบบง่ายๆเลยอ่ะ โอ้โห โหเลย เฮ้ย ดีอ่ะ แล้วนี่ที่จอดแคบๆเลยนะ แคบแบบแคบมาก ไอ้ยะ จะไหวเปล่า ดูซิ รัศมีวงเลี้ยว โอ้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 ค่อยๆถอยค่อยๆถอยค่อยๆโยก โอ้แรงแรง เตือนแล้วเตือนแล้ว ดูนะ ที่แคบมากนะ โยกสองที ถอยจอดได้เลย เข้าซองอยู่เลย ตัวเซ็นเซอร์วัด ดีเส้นให้ ได้ยินเสียงไหม โอ้ยข้างๆหวาดเสียว แต่จริงๆยังห่างอยู่ เห็นแล้วว่าห่างสบายๆห่างห่างห่าง ไม่ใช่ห่างนะห่าง ไป เรียบร้อยครับ เสร็จ